กลางดึกสงัด คุณรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองคุณจากมุมมืด จู่ๆ เจ้าเหมียวก็พุ่งพรวดไปทั่วบ้านตอนตีสาม หรือบางทีมันก็นั่งจ้องคุณนิ่งๆ นิ่งจนน่าขนลุก เหมือนกำลังวางแผนยึดครองโลก เคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีแมวที่บ้านเรา มันก็มีมุมโรคจิตแปลกๆ อย่าเพิ่งหาว่าผมบ้านะครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาเรื่องนี้จริงจัง ถึงขั้นมีแบบทดสอบความเป็นไซโคพาธในแมวเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับดำมืด ที่น่ารักของเจ้าเหมียวกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคำว่าโรคจิตในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่าน้องแมวป่วยนะครับ มันคือชุดพฤติกรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนักล่าของมัน ซึ่งนักวิจัยเรียกว่า Cat ทรี Plus มาดูกันว่าเจ้าเหมียวของคุณมีข้อไหนบ้าง ข้อ หนึ่ง ความกล้าบ้าบิ่นระดับ สิบ แมวของคุณชอบปีนขึ้นไปบนยอดตู้เสื้อผ้า แล้วมองลงมาเหมือนเป็นราชาแห่งบ้านนี่ไหม หรือชอบเดินสำรวจบนราวระเบียงแคบๆ แบบไม่กลัวอะไร นั่นแหละครับ ลักษณะของผู้นำที่กล้าได้กล้าเสีย ข้อ สอง ความใจร้ายแบบใส ๆ เคยเห็นมันตบจิ้งจกเล่นเป็นชั่วโมงไหมครับ ตบแล้วปล่อย แล้วก็ไปตบใหม่ นักวิจัยบอกว่า นี่คือลักษณะ meanness หรือความใจร้าย แต่มันไม่ใช่ความโหดร้ายนะครับ มันคือสัญชาตญาณนักล่าที่กำลังฝึกปรือฝีมือ และศึกษาเหยื่อต่างหาก ข้อ สาม พลังงานล้นจนเบรกแตก การวิ่งพล่านไปทั่วบ้านตอนตีสาม การร้องเหมียวเหมียวไม่หยุดจนกว่าเราจะสนใจ หรือการทำผิดแล้วทำอีกเหมือนไม่เคยจำ นี่คือการขาดการยับยั้งชั่งใจครับ พลังงานมันเยอะ แต่ปุ่มพอแล้วมันไม่มี แล้วทำไมแมวถึงมีพฤติกรรมเหล่านี้ คำตอบอยู่ใน ดี เอ็น เอ ครับ ลองนึกภาพแมวป่าที่ต้องอยู่ตัวเดียวในธรรมชาติ มันต้องกล้าเพื่อหาอาหาร ต้องใจร้ายกับเหยื่อเพื่อความอยู่รอด และต้องมีพลังงานล้นเหลือเพื่อจะล่า พฤติกรรมโรคจิตในบ้านเราก็คือสุดยอดทักษะในป่าดีๆ นี่เองครับ ดังนั้นแมวของคุณไม่ใช่ไซโคพาธที่น่ากลัวนะครับ แต่เป็นสุดยอดนักล่าที่ติดอยู่ในร่างขนฟู ในบ้านที่แสนสบายต่างหากครับ หน้าที่ของเราคือการเล่นกับเขาเยอะๆ เพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยสัญชาตญาณเหล่านั้นออกมา ลองกลับไปสังเกตเจ้าเหมียวที่บ้านดูนะครับ แล้วคุณจะรักในความโรคจิตที่น่าเอ็นดูของมันมากขึ้น คุณล่ะครับ เจ้าเหมียวที่บ้านมีพฤติกรรมข้อไหนชัดที่สุด คอมเมนต์มาแชร์ความป่วนกันหน่อย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ